สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระสัมพุทธพรรณี เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ มีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบ นิ้ว ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ วัดราชาธิวาส องค์นี้จำลองมาจากองค์ที่ประดิษฐานที่พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยใต้ฐานพระพุทธรูปเป็นที่ประดิษฐานพระสรีรังคาร ของสมเด็จพระศรีสวรินทรา บรมราชเทวี พระพันวิสาอัยกาเจ้านะครับ ส่วนด้านนี้คือหลวงพ่อพุทธเกศร ประดิษฐานภายในพระอุโบสถวัดสามพยาวรวิหาร หล่อขึ้นด้วยโลหะลงรักปิดทอง ประทับบนบัลลังก์เป็นพระปางมารวิชัย สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ด้านนี้คือพระพุทธทศพลยาน พระประธานภายในพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปูนปั้นลงรักปิดทอง ประชาชนเรียกว่าหลวงพ่อสามจีน สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ